ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนอกันนะคะ รถครอบครัวของคนยุคใหม่ ที่จะบอกว่านั่งได้หลายท่าน นั่งได้ 7 ที่นั่ง CC 1,500 นะคะ ใช้ชีวิตในเมืองหรือนอกเมืองก็ได้นะคะ คันนี้ดูแลให้ได้หมดค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นรถยอดนิยมมากๆ มาไวไปไวสุดๆนะคะ เขาคือ Mitsubishi Xpander GT นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc กระจังหน้าเท่ๆ ชุดไฟหน้าอลังการมากๆ เพื่อนๆคะวันนี้ไม่ต้องจ่ายแพงแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆพิเศษที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเพียง 8,900 รายได้ขอ 18,000 บาทขึ้นไปออกรถคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ รถครอบครัวนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้า Full LED นะคะ แถมยังมีในส่วนของไฟนะคะ ตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะจ๊ะ เอาเป็นว่านี่คือรถของครอบครัวสายลุยได้เลยนะคะ สีสวยมากๆนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ได้ล้อเดิมนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆนะคะ ขอบ 16 จัดไปให้ 1 ชุดค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ LED ที่ปลายกระจกแบบนี้ มือจับนะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ เป็นมือจับโครเมียมด้วย กันศาสตร์ Youth for All New Xpander นะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับด้านหลังค่ะ นี่คือรถสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ อีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าเลิศมากนะคะ กล้องหลังมีมาให้นะคะ และด้านหลังคือมีพื้นที่ห้องสัมภาระให้นะคะ ที่สามารถปรับใช้งานได้กับชุดเบาะได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังค่ะ พื้นที่นะคะวางกระเป๋าได้ แถมยังมีเก๊ะด้านล่าง วางของได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะยังพับราบได้อีกนะคะ ได้เบาะหนังทั้ง 7 ที่นั่งค่ะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะคะ เพื่อนๆจะได้น็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้นะคะ สบายใจได้เลยค่ะ นี่เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มีช่องแอร์ให้ถึง 4 ช่องเลยแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับพื้นที่ภายในค่ะ นี่นะคะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ สีดำทั้ง 7 ที่นั่ง แบบนี้เลยนะ นั่งได้สบาย นั่งได้จริงๆนะคะ นี่ช่องแอร์มีให้ 4 ช่องปรับแรงลมตรงนี้ได้เลยนะคะ มีรถครอบครัวเห็นแล้วอยากพาครอบครัวไปเที่ยวกันเลยอ่ะทุกคนนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันสำหรับที่นั่งนะคะ คู่หน้าได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่า เพื่อนๆคะคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ 43,997 โลเท่านั้นค่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะ ปรับกระจกนะคะ ได้เลยนะ กระจกปรับไฟฟ้าปรับทิศทางได้ปุ่ม Push Start อยู่นี่ค่ะ มีกุญแจ Smart Keyless ให้ 2 ดอกเลย นี่นะคะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง Cruise Control มีให้รับสายวางสาย speaker ได้ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอแบบ touch screen ได้เข้าเชื่อมต่อนะคะ วิทยุ iPod USB Bluetooth นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ช่องแอร์นะคะมีให้กว้างๆเลยแบบนี้นะคะ เย็นทั่วถึงทุกที่นั่งค่ะ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิแบบนี้ได้เลยนะ มีเก๊ใส่ของค่ะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ และนี่คือรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่จะบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากๆเพื่อนๆค่ะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ Xpander GT Sport วันนี้นะคะ เครื่อง 1,500 cc เกียร์ออโต้ รถปี 2020 นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ 40,000 โล วันนี้ให้เพื่อนๆที่ 489,000 บาท ผ่อนเพียง 8,900 เท่านั้นค่ะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไง ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่องทางด้านล่างคลิปนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะ เราดูแลให้ได้นะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยอีกต่างหากนะคะ มีคันไหนที่เพื่อนๆชอบอีกไหมนะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะในช่องนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ